สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะแม่ตั๊กก็จะมาพูดถึงเรื่องปัญหาท้องผูกนะคะของลูกๆของเรานั่นเองนะคะ
เดู
เนื่องจากว่าน้องต้นสนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายมากนะคะ จะพูดเลยว่าน้องสนเนี่ย10 วันนะคะ ถ่ายครั้งหนึ่งดีสุดก็คือ
นา
5 วันนะคะถ่ายครั้งหนึ่ง
นั่งสนค่ะ
อะไรลูก
นั่งสน
ต้นสนรู้แล้วเป็นคนที่ถ่ายยากมาก เวลาถ่ายนี่หน้าดำหน้าแดงต้องช่วยกันเบ่งเหมือนคลอดลูกเลยนะคะ ต้นสนนะแม่ตั๊กเนี่ยต้องให้น้องสนเนี่ยกินพวกยาระบายนะคะแลคตูโรสบ่อยมาก แล้วเดือนนี้สวนไปแล้วนะคะสวนยูนิสันไปแล้ว2 รอบตัวนี้นะคะโอ้โห แบบว่าเวลาที่เขาท้องผูกเนาะเด็กก็จะมีอาการหงุดหงิดงุ่นง่านนะคะ เวลาเล่นแล้วก็มีอาการเบ่งอึเบ่งหน้าดำหน้าแดงพอเราพาไปเข้าห้องน้ำเขาก็จะถ่ายไม่ออกก็จะยิ่งหงุดหงิดนะคะ ซึ่งน้องสนเนี่ยเป็นคนที่กินผักไม่ได้เลย คือติดมาในข้าวผัดติดมาในกับข้าวนิดเดียวเส้นนิดเดียวคือเขาจะรู้นะแม่ตั๊กเนี่ยซ่อนไว้ในข้าวนะคะ กินเข้าไปเขาก็จะคายออกเขาก็จะรู้ว่ามีผักก็ไม่รู้ว่าผักมันมีรสชาติอะไรที่ไม่ดีขนาดนั้นนะคะแม่ตั๊กกินผักแม่ตั๊กก็รู้สึกว่ามันปกติ แต่สำหรับต้นสนเนี่ยไม่ได้เลยเนาะชินบีเนาะเวลาน้องสนเห็น
ติดนิดเดียวก็ไม่ได้
ผักโอทีนี้เพื่อนของแม่ตั๊กนะคะ ก็เลยแนะนำตัวนี้มานะคะ เป็นโปรไบโอนะคะ ยี่ห้อโปรว่านะคะ เป็นโปรไบโอติกนะผสมนมผึ้งนะคะ ซึ่งเขามีจุลินทรีย์มากมายหลายตัวเลยที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ ซึ่งพอน้องสนกินไปเนี่ยแม่ตั๊กรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นดีขึ้นนะคะ ระบบขับถ่ายของเขาดีขึ้นเนาะแล้ววิธีการกินก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ เด็กก็กินง่ายนะ ฉีกซองเทใส่ปากแล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆแค่นั้นเองนะคะอ่ะเด็กๆคนละซองเลย ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายแล้วก็พวกเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ
ฮะ แม่สนกินเลยเหรอ
กินเลยค่ะกินเลย
เอาแม่ไม่ใส่น้ำเหรอคะ
อย่างค่ะน้องสนกินแบบนี้แม่ให้น้องกินแบบนี้ชินบียังไม่เคยกินนะแต่น้องต้นสนเนี่ยกินนะคะ ผู้ใหญ่ก็กินได้นะคะ เด็กกินได้ตอนกี่ขวบนะคะ3
โอ้
ขวบขึ้นไปแล้วก็หรือว่าเด็กที่เริ่มกินนมเปรี้ยวได้เนี่ยก็สามารถทานได้เลยนะคะกรอกใส่ปาก
มัน
อร่อยเหมือนนมอ่ะผสมนมผึ้ง
เหมือนผงนมเลย
แล้วก็ดื่มน้ำตาม อร่อยไหม อร่อย หอม
แม่ขอชิม
โอ้ยกินซองเดียวไม่พอ กินซองเดียวของตัวเองหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วกล่องนึงเราเหลือหมดแล้วเนี่ยกินจนหมดแล้วนะคะเหลือแค่3 ซองสุดท้ายเด็กๆกินหมดแล้วเนี่ย ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็อร่อยมากคุณแม่ เหมือนเราทานพวกนมเปรี้ยว รสชาติเหมือนยาคูเนาะชินบีเหมือนยาคูผงอะรสชาติดีมากๆเลยนะคะ อร่อยมาก แล้วก็สำหรับคุณแม่เนี่ย คุณแม่ก็กินตัวนี้นะคะ apple cider นะคะ ตัวนี้ในวันที่เรากินพวกบุฟเฟ่พวกเนื้อย่างอะไรหนักๆนะคะ ช่วยในเรื่องของกรดไหลย้อน แล้วก็ช่วยทำให้ความอึดอัดของเราน้อยลงนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้ของแม่ตั๊กเองนะ ส่วนอันนี้คือเอามาให้ต้นสนนะคะโปรไบโอของโปรว่านะคะ ก็หาซื้อได้ตามลิงก์ที่แม่ตั๊กให้นะคะ หรือว่าตามร้านขายยาอะไรก็มีนะคะ ตัวนี้นะ ดีอร่อยไหม
อร่อยมาก
กินแล้วก็กินน้ำเข้าไปเนี่ย
เพิ่งกินหมด อร่อยมากเลย
อร่อย เฮ้ย <laughs> ไม่อิ่ม เขาไม่ได้ให้กินเป็นขนมนะเธอ อร่อยแค่ไหนคิดดู
อร่อยมาก
อร่อยไหม หมดแล้วอ่ะ หมดแล้วแล้วค่อยซื้อมาใหม่
แต่มันเปรี้ยวๆหวานๆ
<laughs> ชินวีเพิ่งได้กินแต่ต้นสนกินบ่อยแล้วนะคะ คลิปนี้แม่ตั๊กกับเด็กๆลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าลูกบ้านไหนมีปัญหาท้องผูกนะคะโปรไบโอยี่ห้อโปรว่าค่ะ
น้ำ บาย
กินง่ายฉีกใส่ปากเสร็จเลย บ๊ายบาย